สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้เราออกเดินทางมาตามหาสุดยอดวัตถุดิบที่ถือได้ว่าเป็นเนื้อสัตว์เศรษฐกิจที่ชาวต่างชาติเนี่ยกำลังให้ความสนใจและจับตามองกันเป็นอย่างมากเลยครับ วัตถุดิบที่ว่านี้นะครับผมขอสารภาพก่อนเลยครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตัวผมเองก็ยังไม่เคยกินเลยครับวันนี้นะครับก็เลยนัดคุณฟูจิเนี่ยจะมาลองชิมเจ้าเนื้อสัตว์ชนิดนี้กันครับ มาแล้วลูกมา สวัสดีครับคุณฟูจิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
โอ้ อะไรเนี่ย
กินเผ็ดมาเมื่อวานนี้ครับก็เลยเจ็บฟังนะครับ
โห ปากบวมขนาดนี้นี่คุณกินเผ็ดหรือโดนใครเขาตีปากมาครับ
ไปแล้วครับ
และนี่ครับคุณฟูจิครับพิธีกรจากรายการดูให้รู้ครับผม
คุณเล่นครับ ยินดีรู้จักครับ
ยินดีครับ
ฮาจิเมะ
อันนี้คือจะให้ตังค์ผมฮะ
ให้นำบัตรครับ
เฮ้ย คุณแจกน้ำบัตรแล้วคุณทำคิ้วผมไหม้เมื่อกี้
เรือมา
เราไปดูจระเข้กันครับ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าเนื้อจระเข้เนี่ยเป็นที่ต้องการและถูกจับตามองเป็นอย่างมากในตลาดโลกครับซึ่งประเทศที่ส่งออกเนื้อจระเข้นะครับก็มีหลายประเทศด้วยกันแต่ว่าหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยของเรารวมอยู่ด้วยครับจากการสำรวจของกรมประมงนะครับในปี 2556 พบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีฟาร์มจระเข้อยู่ถึง 809 ฟาร์มด้วยกันครับซึ่งสามารถส่งออกเนื้อจระเข้ได้ถึงเดือนละ 2,000 ตันคิดเป็นรายได้เข้าประเทศนะครับประมาณ 120 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับซึ่งในหลายๆประเทศนะครับต่างพูดถึงเนื้อจระเข้ของไทยว่ามีรสชาติดีและก็คุณภาพเยี่ยมครับอร่อยไม่แพ้ชาติใดเลยก็ว่าได้ครับวันนี้นะครับเราเลยต้องให้พี่ต้อยเจ้าหน้าที่ประจำฟาร์มผู้ที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงจระเข้มาอย่างยาวนานพาเราบุกตะลุยฟาร์มจระเข้กันสักหน่อยครับ ฟาร์มจระเข้แห่งนี้เป็นฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับพี่ต้อ้ย
โอ ถูกต้องครับ
จระเข้ที่เนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับ
ของพันธุ์ไทยจริงๆนะครับมีอยู่3สายพันธุ์นะครับ
สามสายพันธุ์
3 สายพันธุ์
มีจระเข้น้ำจืดน้ำเค็ม
ฮะ
ครับ
แล้วก็ตะโขง
รูปร่างมันต่างกันยังไงฮะ
จระเข้สังเกตดูง่ายก็คือดูตรงท้ายทอยจระเข้น้ำจืดมันจะมีเกล็ดอยู่ตรงท้ายทอยครับ จระเข้น้ำเค็มมันจะไม่มีเกล็ดฮะ ตะโขงมันจะปากแหลม
ที่ผมเห็นอยู่นี้ตัวขนาดประมาณสัก
3 ปีครับ
ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเมตรถึงเมตร20น้ำหนักประมาณ10 กิโลนะครับ
อันนี้คือทานได้แล้ว3 ปี
ได้ครับได้ครับครับผม
คือขนาดที่กำลังเอาไปทำอาหารกินพอดีเลย เขานิยมทานเนื้อพันธุ์อะไร
ทานได้หมดเลยครับแต่ความนิ่มนวลคือน้ำเค็มจะเป็นเนื้อนิ่มกว่าน้ำจืดหน่อย
เราส่งไปประเทศไหนเยอะสุดนะครับเนื้อจระเข้ของประเทศไทยเนี่ย
ที่เจียงหนักที่สุดก็คือจีน
พี่ต้อยบอกว่าจระเข้นะครับเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากครับเพียงแค่ให้อาหารด้วยโครงไก่นะครับวันละ1ครั้งโดยจะให้อาหารประมาณ1กิโลกรัมต่อจระเข้1ตัวครับ ที่บอกว่ามีทั้งหมด3สายพันธุ์นะครับเลี้ยงรวมกันได้ไหมหรือต้องแยก
ได้ครับได้ครับลูก
แล้วอย่างนี้น้ำที่เลี้ยงจะเป็นน้ำอะไรครับ
พวกเรื่องอะไรที่อยู่นี้เป็นน้ำจืดทั้งนั้นนะครับแต่เป็น
อ๋อคือเขาชื่อพันธุ์น้ำเค็มแต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในน้ำเค็มก็ได้เพราะว่าคือมันเป็นแค่เพียงชื่อสายพันธุ์นะครับ
ไม่จำเป็นต้อง เป็นเพียงแค่เป็นพันธุ์ของเขาเฉยๆครับ
และที่เห็นเขาขึ้นมาอยู่บนที่แห้งๆอยู่ตากแดดนี่เขาขึ้นมาทำอะไรครับ
เขาขึ้นมาอาบแดดแล้วก็ปรับอุณหภูมิไว้ย่อยอาหารในตัวเขาครับ
อ๋อ ไข่ดาวดูจระเข้เผือกลูกไข่ดาวหนีแล้วไข่ดาวหนีแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกลูกบุกอุ้มไว้บุกอุ้มไว้โอ้ ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อยากดูตัวใหญ่ๆอ่ะ
มีครับเจ้าใหญ่ครับประมาณ6 เมตรครับ
ยาว6 เมตรหนักเท่าไหร่ครับ
พันกว่าโลครับ
เจ้าใหญ่ครับได้ถูกบันทึกลงใน Guinness Book เมื่อปี 2000 ว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับทางฟาร์มแห่งนี้นะครับเขาเลยเอาแหวนเนี่ยไปใส่ไว้ที่ปลายหางเพื่อให้เป็นที่สังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับพี่ต้อยก็พาเรามาดูต้องบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่เป็นแบบรุ่นใหญ่เลยที่นี่
ไซส์ใหญ่ครับต้องบอก
แล้วก็บ่อนี้ดุที่สุดด้วยใช่ไหม
ครับมันบ่อนี้ดุครับเป็นพันธุ์ลูกผสมครับจระเข้นี่ดูร้ายตัวใหญ่มากแล้วก็
มัน อ๋อผสมด้วยฮะ
ทำไมบ่อมันต้องเป็นแหนเยอะๆอย่างเงี้ยพี่
คือน้ำมันสะอาดถ้าเป็นน้ำสะอาด
มี
อ๋อคือพอน้ำสะอาดก็เลยมีแหนขึ้น
นี่ถ้ามันน้ำสกปรกพวกแหนพวกนี้จะตายทันทีครับ
ไหน อยู่ไม่ได้
อ๋อคือแหนนี่ก็คือให้รู้ว่าน้ำสะอาด
นี่อยู่ในช่วงวัยประมาณเท่าไหร่ครับ
30-40 ปีขึ้นไปแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดใหญ่ขนาดนี้ทานไม่ได้แล้วใช่ไหม
ตัวนี้ก็ทานได้แต่เขาไม่ค่อยนิยมกันครับ
แล้วเวลาให้อาหารนี่คือเขาเรียก
ถ้า
เรียกยังไงครับ
มาเร็ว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 
มาแล้วมาเร็ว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 
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยมันโอ้
น่ากลัวมากอ่ะคือถ้าอะไรหล่นลงไปนี่ไม่รอดแน่นอน ผมกับคุณฟูจินะครับก็ยังพยายามมองหาเจ้าใหญ่จระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นะครับพี่ต้อยนะครับบอกว่าเจ้าใหญ่เนี่ยมันมักจะอยู่ใต้น้ำครับเพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสเห็นมันได้น้อยมากครับผมแต่ผมเจอตัวหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมโหตัวมันใหญ่มากนะครับเอ๊ะหรือว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นเจ้าใหญ่ และที่เราเห็นขนาดนี้นี่คือกี่วันแล้วครับตัวขนาดนี้
อันนี้ 2 สัปดาห์ครับ
เราให้อะไรเขากินฮะ
พวกเนื้อบดครับเนื้อไก่บด
จับดูนะฮะรู้สึกนิ่มๆแต่มีแรงอ่ะโอ้โหดูสวยงามมากเป็นสัตว์ที่สวยงามมากเลยครับ
นี่พอเห็นอ้าปากแบบนี้จริงๆจระเข้มีลิ้นไหมครับพี่ต้อย
มีครับมีครับเวลาเขาอ้าปากขึ้นมาเขาอยากเอาลิ้นมาปิดลำคอไว้เลยครับ
ครับ อ๋อตรงที่มันไม่เห็นลำคอก็เพราะตรงนั้นมันคือลิ้นนี่เองเหรอ
เคยตกจระเข้ไหม
ไม่เคยฮะ
เดี๋ยวคุณลองดูนี่เลยฮะเขาบอกจระเข้โดดได้
ไอ้ยาเอื้อ
นี่มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
ต้องให้มันอยู่กับที่เอ้ยโอ้ยเสียว
เฮ้ย
เสียว เสียวจริงๆ
ทราบไหมครับว่าคนจีนนะครับทานเนื้อจระเข้กันมานานกว่า 2,000 ปีแล้วครับ และล่าสุดนะครับก็มีผลวิจัยออกมาว่าเนื้อจระเข้จัดอยู่ในอาหารประเภท health food เนื่องจากว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง แถมยังมีรสชาติดีครับ โปรตีนสูงนะครับ แล้วก็ไขมันต่ำเมื่อเทียบกับเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในเนื้อจระเข้เนี่ยยังมีสารที่มีชื่อว่า cholic acid ครับผมมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการหอบหืดได้เป็นอย่างดีครับ ผมอยากรู้มากเลยว่าตรงไหนของจระเข้อร่อยที่สุด
บ้องตันครับอันนี้บ้องตันครับเป็นเนื้อ
ตันไหน บ้องตันนี่จะอยู่ตรงไหนของตัวจระเข้ครับ
มันอยู่ ตรงโคนหางพอดีครับตัวหนึ่งมันจะมีอยู่2ชิ้นเองครับกระดูกอ่อนอันนี้เป็นส่วนหางครับเนื้อส่วนหาง
ครับ และอันนี้ครับส่วนนี้ ก็คือส่วนเดียวกับบ้องตัน
ใช่ครับอยู่ข้างนอกคือห่อบ้องตันไว้
อ๋อบ้องตันเนี่ยเป็นเนื้อข้างในที่ถูกหุ้มด้วยเนื้ออันนี้ทีหมายความว่าจะคล้ายๆกับสันในหมูหรือว่าสันในวัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยเนื้อเหมือนกับว่าจะนุ่มเพราะว่าเหมือนจะเคลื่อนไหวน้อยกว่า
ครับครับ นั่นนะ
จระเข้ตัวหนึ่งหนักประมาณ10กว่ากิโลนะครับจะมีเนื้อบ้องตันสักกี่กิโล
ประมาณโล2โลเนี่ยครับประมาณนั้นครับ
อ๋อนิดเดียวเองเนาะ
ครับ
คือ 10% น่ะและตอนนี้คืออะไร
ซี่โครงอ่อนครับ
ซี่โครงอ่อนก็คือคล้ายๆกระดูกอ่อนของหมูนั่นแหละ
ซี่ ครับใช่ครับอันนี้พวกเอ็น
ไม่น่า
อยู่แถวขา
คือ อันนี้ต้องเป็นพวกคนที่ชอบกินแบบเหนียวๆกรุบๆหน่อย
ใกล้ใกล้ ใกล้ขา
แปลกใจอย่างหนึ่งคือถ้าเราจับเนื้อหมูจับเนื้อวัวจะมันมือมากนี่ไม่มีมันเลยอ่ะแบบโหแบบ
อันนี้ ไม่มีมันครับไม่
ที่สำคัญที่สุดนะคุณฟูจิ มันไม่เหม็นผมว่าน้ำของมันเนี่ยคล้ายๆกับจับเนื้อปลานะแต่ว่าไม่เละ ตอนนี้ผมกับคุณฟูจินะครับอยากจะลองชิมเนื้อจระเข้แล้วครับ แต่ก็สารภาพแบบตรงๆนะครับว่าตัวผมเองก็ยังกล้าๆกลัวๆกับการจะกินเนื้อจระเข้เป็นครั้งแรกในชีวิตครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าลองทานแล้วผมอาจจะติดใจก็ได้ครับ ทำไมอะลูกไม่เอาแพะเหรอ
เรามาช่วยกันให้อาหารแพะกันเร็วอ่ะ
ไม่ค่อยชอบแพะเท่าไหร่ ตอนนี้ถึงเวลาชิมแล้ว
ใช่ ดูยังไงก็ไม่รู้ว่าเป็นจระเข้หมูชัดๆเลยอ่ะ
เอา ชิมดีกว่าไหมเคยทานอยู่แล้วนะเมนูทอดกระเทียม
โอ้บอกไม่ถูกแต่อร่อยนะ
อร่อยกว่าที่คิดเลยเนื้อจระเข้นี่เหมือนหมูแดดเดียวเลยมันจะมีความเหนียวอยู่แต่ว่ามันจะมีรสชาติแบบเครื่องที่เขาหมักออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผัดเผ็ดจระเข้
いただきます。
เวลาก่อนที่คุณฟูจิจะเหมือนจะตักอะไรเข้าปากคุณฟูจิจะพูดคำว่าอะไรนะครับผมได้ยินเบาๆเนี่ยพูดว่าอะไร
いただきます。กินแล้วนะครับ ก็บอกทั้งตัวเองและคนอื่นด้วยครับให้รู้ว่าจะเริ่มกินนะครับ
คือเป็นมารยาทที่ชาวญี่ปุ่นเขาทำกัน
ใช่ใช่ใช่
อินากาติมัส
いただきます。
อิกาตาซิมัส อิกาติมัส
いただきます。
มันอร่อยขึ้น
ความรู้สึกผมนะมันมีแบบ3สัตว์อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับผม
คือเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู อยู่ในชิ้นเดียวกันน่ะ มันร่วนก็ไม่ร่วน แต่มันเหนียวก็ไม่เหนียว มันเหมือนมีกล้ามเนื้อด้วยอีกอ่ะ อร่อย
เนื้อจระเข้เนี่ยมีความเหนียวแล้วเวลาเราทานผัดเผ็ดคนไทยชอบทานผัดเผ็ดอะไรผัดเผ็ดหมูป่าเพราะว่าเนื้อหมูป่ามีความเหนียว
ใช่ครับ
ใช่แล้วพอเป็นเนื้อจระเข้เนี่ยมันเหนียวแบบไม่มีมันไงผัดเผ็ดนี่เด็ดเลยนะ
คือว่าหน้าตาจระเข้คิดไม่ออกว่ามันกินแล้วมันอร่อย คือลืมความเป็นจระเข้เลยอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำซุปจากจระเข้ครับ มันเป็นน้ำซุปแบบเครื่องยาจีนเลยนะ
คือกินง่ายนะ
ตอนแรกที่คิดว่าต้องกินเนื้อจระเข้เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะเหม็นแต่มันไม่มีกลิ่นเลย
ไม่เหม็นเลย
เป็นเบอร์เกอร์นะครับเฮ้ยเหมือนไก่อะ
ไม่น่าเชื่อเป็นจระเข้
สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> นี่เบอร์เกอร์จระเข้เกิดมาเพิ่งเคยกินครั้งแรกอร่อยครับ
นี่ครับคุณฟูจิ
โอ้ครับ
พี่น้ำเป็นคนที่ทำเมนูทั้งหมดที่เราชิมไปเมื่อกี้ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
こんにちは
ที่ติดใจที่สุดนะคือเบอร์เกอร์ที่ผมเห็นนี่คืออะไรเนื้อจระเข้อะฮะ
อะไรเอ่ย
ค่ะค่ะ
แล้วเราต้องเลือกส่วนไหนครับ
มันแหลมมาก
ส่วนหางคือเขาเรียกว่าบ้องตัน
อ๋อ คุณฟูจิครับถ้าไม่บอกว่าเป็นจระเข้คุณว่าเหมือนเนื้ออะไร
เนื้อปลาหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนปลาส่วนท้องที่แบบเหมือนแบบมีมันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าดูด้านนี้เหมือนอะไรครับ
เหมือนไก่
เหมือนไก่แล้วมีกล้ามเนื้อไก่เล่นเวทไก่เล่นเวท
มีกล้ามเนื้อ ไก่เล่นเวท
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะคือถ้าเราเห็นจระเข้อยู่ในบ่อตัวใหญ่ๆแต่พอเอาแต่เนื้อมาปุ๊บมันกลับไปคล้ายเนื้อไก่ได้ไงไม่รู้ซึ่งไก่กับจระเข้นะไม่มีความใกล้เคียงกันเลยในสายพันธุ์เลยฮะรสชาติก็คล้ายๆกันนะ เริ่มเลยดีกว่าพี่น้ำแฮมเบอร์เกอร์
นี่อันนี้หั่น
จะคล้ายๆกับเนื้อหมูนะตอนผมหั่นเนี่ยความรู้สึกแต่ว่า เขาจะแบบเหมือนไม่ยุ่ยอ่ะไม่เละ
ใส่หัวหอมใหญ่
จ้ะ
เอาหัวหอมใหญ่ลงไปสับด้วย พริกไทยไปนิดนึง
ใส่แป้งมัน แล้วก็ไข่แดง
ไข่แดงอย่างเดียวห้ามเอาไข่ขาวปนมา
จ้ะ
ทำไมต้องใช้ไข่แดงอย่างเดียวครับพี่น้ำ
มันทำให้
ใส่นะครับ
จับตัวกันดีเวลาเราทอด
คือต้องนวดอีกลักษณะนวดก็ที่ผมบอกก็คือบีบอย่างนี้แหละ บีบให้ปิ้นหรือเอาง่ายหน่อยก็ใช้เครื่องปั่นแล้วก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยพอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทอดไฟปานกลางนะครับ
ค่ะ
คือปกติเวลาเราทำเบอร์เกอร์ปัญหาหลักของแฮมเบอร์เกอร์คือเนื้อไม่เกาะกันเป็นก้อนแต่ว่าเบอร์เกอร์จระเข้เนี่ยด้วยความเหนียวของเนื้อเนี่ยเกาะกันหมดเลยอ่ะไม่มีปัญหาเลยอ่ะ
สุกแล้วค่ะ
แต่นี่ครับเบอร์เกอร์จระเข้ฝีมือเราสองคนครับผม
いただきます。ไม่อร่อยมาก
พอทำร้อนๆอ่ะ อร่อยหวานเมื่อกี้ข้างนอกมันกรอบมากแล้วข้างในนุ่มฮะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงเวลาที่ผมจะขอนำเนื้อจระเข้สุดยอดวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับมาทำเป็นเมนูในแบบฉบับของ Foodwork กันแล้วครับโจทย์การทำอาหารในครั้งนี้นะครับไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับค่อยๆติดตามดูกันนะครับว่าผมจะเอาเนื้อจระเข้เนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นเมนูแบบไหนครับ ก็มาถึงเวลาที่จะทำเมนูในแบบของ Foodwork แล้วครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะทำวันนี้นะครับต้องบอกว่าคุณฟูจิเป็นแขกรับเชิญพิเศษมากเพราะว่าวันนี้จะสาธิตทำอาหารเองด้วยเป็นเมนูแบบอะไรครับผมวันนี้
ครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิกุจากะ
นี่คุจากะ
นิกุจากะ
ครับผม
นี่คือแปลว่าเนื้อครับแต่วันนี้จะทำวานิจากะ
ครับผม ก็คือเนื้อจระเข้
ใช่ครับงั้นเริ่มนะครับก่อนอื่นปอกเปลือกมันฝรั่ง เขาบอกว่าตรงนี้มันมีมะเร็งไม่รู้ที่เมืองไทยคิดยังไงครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อที่ประเทศญี่ปุ่นจะไม่ค่อยทานนะ
ใช่ครับ รู้ไหมว่าผลไม้กับผักเนี่ยเขาบอกว่าต่างกันยังไง
อ่ะเขียนไม่เหมือนฮะ
อ๋อ <laughs> คืออย่างนี้ครับ ผลไม้เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากให้เรากิน
ครับ
แล้วผักเนี่ยคือส่วนที่เขาไม่อยากให้เรากินอย่างเช่น
แต่เราเดินไปกินเขา
ใช่เราไปกินเขาเนี่ยเขาจะผลิตพิษไม่ให้เรากินอย่างตาเนี่ยเป็นส่วน้ที่เขาไม่อยากให้เรากินมันจะมีพิษเขาบอกอย่างนี้ฮะ
โอ อ๋ออันนี้นี่คือความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะ
ก็เลย ใช่ครับเขาบอกมาอย่างนี้ครับแล้ว
ครับผมนะฮะ คุณหั่นหอมใหญ่ไปก่อน อาหารญี่ปุ่นที่แบบอยู่เมืองไทยแล้วทำทานบ่อยที่สุดคืออะไรครับ
<laughs> ก็เนี่ยแหละครับนี่คือจะกะ ง่ายๆครับต้ม
อ๋อ แสดงว่าเหมือนกับว่าทำแล้วก็เก็บไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อยฮะรสชาติจะซึมเข้าไปใน
ฮะ ครับ
อาหารใน
อ๋อโอเค
ชิ้นนั้นๆนะครับผมหั่นเนื้อจระเข้นะครับ
ก็คือเนื้อจระเข้ที่เราได้มาวันนี้ต้องเป็นบอกว่าเป็นสุดยอดแล้วเขาจะเรียกว่าบ้องตัน ไม่ใส่น้ำมันเลยเหรอครับคุณฟูจิ
คือไหนๆเราได้เนื้อที่มันสุดยอดที่สุดความคิดของคนญี่ปุ่นเขาคิดว่าพยายามที่จะไม่ใส่ปรุงรสอะไรเลยเพื่อที่จะได้ชิมรสไอ้ตอนที่ไม่ใส่ไม่ปรุงรสอะไรเลยเนี่ยจะมีรสชาติยังไงเขาอยากรู้กัน
อ๋อ ครับผม มีกลิ่นหอมๆขึ้นมานะ แล้วเนื้อจระเข้เนี่ยไม่มีไขมันสังเกตง่ายนี่ไม่ใส่น้ำมันพอไปผัดก็ไม่มีมันออกมานะคือในเนื้อเขามีน้ำอยู่พอเราผัดไปปุ๊บแล้วน้ำออกมา
จริงๆด้วยจริงๆด้วย น้ำออกมาเลย
ใช่แล้วผมว่าน้ำตรงนี้แหละมันมีรสชาติไงมันดีกว่าการที่จะไปใส่น้ำซุปหรืออะไรเงี้ยตรงนี้แหละ
ครับตรงนี้เป็น
มันคือน้ำที่ได้รสชาติจากเขา
เอกิสเป็นน้ำแบบน้ำซุปจากเนื้อเลย
เหมือน แล้วใส่อะไรต่อครับหรือว่าต้องผัดอีก
งั้นก็เสร็จแล้วครับแล้วก็เทลงหม้อเลยครับ
ผมใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ต้องหั่นแบบไหนหรือเปล่าครับ
แบบไหนก็ได้ครับ
ใส่มันใส่แครอทลงไปแล้วอันนี้น้ำเปล่าธรรมดาครับ
แล้วธรรมดาแล้วนะครับจะใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นแต่ไม่ใช้
ก็คือโชยุ
อันนี้ก็คือน้ำปลาดีกว่าสูตรไทย
คุณฟูจิใช้น้ำปลาด้วยเหรอคนญี่ปุ่นมีน้ำปลาเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับเอาแต่เดี๋ยวนี้
มีปะ ไม่มี
รู้ไหมครับว่าคนญี่ปุ่นชอบอาหารไทยมากคือตอนนี้น้ำปลากับน้ำจิ้มไก่อ่ะแพร่หลายมากถูกใช้ในร้านอาหารภัตตาคารญี่ปุ่นมากมายเขาบางทีบอกมีสูตรเห็นว่าใส่น้ำปลาพูดว่าน้ำปลา
มาก
อย่างนั้นเลย
อ๋อพูดทับศัพท์ว่าน้ำปลาเลย
ใช่ครับนี่คือน้ำผึ้งครับ
เห็นไหม แต่ก็ใช้ไฟกลางนะครับแล้วปิดไว้ครึ่งชั่วโมงโอเค
ไฟกลางครับไฟกลางๆแล้วก็ปิดไว้ครึ่งชั่วโมงครับ
ระหว่างรอครึ่งชั่วโมงเมนูผมบ้างดีกว่า โอ้โหดูเครื่องคุณฟูจิแบบพิจารณาใหญ่เลยว่าจะออกมาเป็นเมนูอะไรผมยังไม่เฉลยดีกว่าค่อยๆทำไป
เยอะมาก
เคยตำไหมเคยใช้ครกไหม
ก็
ถ้าไม่เคยก็เคยแล้วมา
อยากจะลองดูเหมือนกัน
พริกผมใช้พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำนะครับประมาณ7เม็ดแล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะครับ3ครับใส่ลงไปเลย
3
แล้วก็ตำเลยครับปกติชาวญี่ปุ่นเวลาเขาจะบดอะไรเงี้ยเขาใช้อะไรเขามีครกแบบนี้ไหม
เขามีคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ตำเขาหมุนเอามันจะเป็นฟันอยู่ข้างในครับ
คุณฟูจิอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
ก็อยู่เมืองไทยตอนเด็กๆครับตอนถึงอายุ13พ่อเป็นคนไทยครับแม่เป็นคนญี่ปุ่น
ครับคุณแม่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ไปโตที่นู่น
ครับไปอยู่ญี่ปุ่นโดน
แล้วตอนนี้ก็ ไปอยู่ญี่ปุ่นด้วย
<laughs> อันนี้คือภาษาอีสาน
คือ อ๋อภาษาอีสานอ๋ออยู่ญี่ปุ่นด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นมากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับตอนแรกลืมภาษาไทยเลยอ่ะแต่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยครับ
แต่คุณพูดภาษาไทยได้เหมือนคนไทยมาก อ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรที่ผมเอามา
มันเป็นพืชเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นดอกไม้ชนิดนึงคนไทยเรียกว่าดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว
ใช่รู้เรื่องต้นงิ้วของคนไทยไหม
แต่ คือผมเคยได้ยินว่าต้นงิ้วมีหนามเยอะ
ครับ มีหนามเยอะครับ
แล้วเคยปีน
ไม่เคยครับผมไม่ปีนครับ ไม่เคย
นึกว่าแบบว่าชอบแบบว่าทุกคนต้องปีนมาก่อนแล้วเผื่อ
ไม่ครับคนไทยไม่มีใครอยากปีนเลยครับผมแม่คุณนี่จะให้ผมปีนต้นงิ้วท่าเดียวเลย
อะไรเงี้ย
ใส่หอมแดงไปอีกประมาณ7หัวครับผมแล้วก็ตามด้วยกระเทียม กะปิครับแล้วก็ตำไปเลยครับระหว่างที่คุณตำไปผมก็จะหั่นเนื้อจระเข้นี่ครับ สุดยอดเนื้อจระเข้ของเราผมจะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบชิ้นเล็กๆเลยเพราะว่าผมอยากให้แบบมันเข้าเนื้อเยอะๆครับผมใส่เนื้อจระเข้ลงไปผัดเลยครับแล้วผมใส่พริกไทยลงไปหน่อยครับเพิ่มกลิ่นหอมๆลงไปครับเกลือครับผมใส่เล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อหน่อยเพราะว่าเนื้อจระเข้นี่จริงๆเนื้อไม่ค่อยมีรสชาตินะครับผมจะผัดด้วยไฟแรงนิดนึงครับ
นี่ก็ต้องตำหมดเลย เพราะว่า
เพราะว่าผมอยากให้เขาสุกแค่ด้านนอกนิดเดียว เมนูในวันนี้ผมจะใส่เหล้าจีนสำหรับปรุงอาหารลงไปด้วยครับเพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมและที่สำคัญนะครับเพิ่มความเหนียวนุ่มมากขึ้นให้กับเนื้อจระเข้ด้วยครับ เดี๋ยวให้คุณลองดมดูนะครับว่ากลิ่นมันจะเปลี่ยนไป
ครับ
เนี่ย
จริงด้วยมันเป็นกลิ่นแบบผลไม้หอม
มัน ก็คือจากผลไม้หรืออะไรที่เขาหมักเหล้านั่นแหละเหล้าลงไปผัดแล้วนะครับก็เอาพริกแกงลงมาผัดด้วยเลยครับ
ๆอ๋ออุมาโซ่
แปลว่าครับ
ท่าทางน่าจะน่ากิน
อ๋อ
น้ำลายยืดอ่ะ
เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้รสชาติความหวานจากเนื้อจระเข้ด้วย
<laughs> น้ำเปล่า
มันมีทีเด็ดของคนไทยอย่างหนึ่งคนไทยเวลาทำพวก
อ๋อ
ต้มจืดหรือว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาจะใช้รากผักชี เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ อันนี้สำคัญมากครับสำหรับเมนูนี้ของเรานั่นคือมะเขือเทศจะให้ความเปรี้ยว
ใส่ เอาละฮะ
ดอกงิ้วใส่ได้เลยครับคุณรู้ไหมว่าดอกงิ้วในปริมาณสมมุติว่า100 กรัมเนี่ยเท่ากับน้ำนมวัวเนี่ยแต่ว่ามีแคลเซียมมากกว่าถึง4 เท่า
เหลือเชื่อมากโอ้โห
เครื่องปรุงเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมผมก็ยังไม่ปรุงเช่นเคยเพราะว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ารสชาติของอาหารเราเนี่ยมันจะได้รสชาติจากวัตถุดิบออกมาแบบไหนเราค่อยเติมดีกว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่แต่ว่าระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำอีกส่วนหนึ่งของเมนูนี้ของเราครับอันนี้เหมือนเป็นน้ำซุป
อ๋อน้ำซุป
มันก็ต้องทานเคียงกับเส้นพวกเส้นวันนี้ผมทำอูด้งแต่เป็นอูด้งเป็นสูตรแบบที่ผมคิดขึ้นมาเองเป็นสูตรแบบไทยสไตล์ผมเอาสูตรการทำ
เส้นอุด้ง ครับ
บัวลอยขนมบัวลอยเคยทานใช่ไหมครับ
ชอบมาก
แป้งสาลี2ถ้วยตวงอันนี้คือสูตรแบบอุด้งปกติเลยเขาจะใช้แป้งสาลีผสมกับน้ำใช่ไหมครับแล้วก็จะใส่เกลือแต่ว่าหลักๆของชาวญี่ปุ่นเนี่ยอุด้งความอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่การนวดต้องนวดนานๆยิ่งนวดนานเท่าไหร่มันจะยิ่งเส้นเหนียวเท่านั้นเคยได้ยินเขาบอกว่าบางทีเอามาใส่ถุงพลาสติกแล้วเหยียบกันอ่ะคือขึ้นไปเหยียบขึ้นไปกระโดดกันเลย
แป้งสาลี อ่าฮะ ใช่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  นวดนานๆยิ่งแรงเยอะๆเหยียบปุ๊บ อย่างนี้เลยครับ
นั่นแหละแต่วันนี้ผมเลยคิดวิธีที่ง่ายขึ้นโดยการเอา
ครับ
ความเป็นบัวลอยของคนไทยก็คือบัวลอยนะครับจะใช้แป้งข้าวเหนียว
ครับ
มันจะมีความเหนียวมากกว่าแป้งสาลีมาผสมเพื่อให้เกิดเส้นอุด้งที่เหนียวโดยที่ไม่ต้องนวดนานนะ
อ๋อ แสดงว่าสูตรนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ไม่มีครับ
นี่คือสูตรใหม่ผสมใหม่
ใช่ผมใช้แป้งสาลี2ถ้วยตวงนะครับกับแป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวง
ครับ
คือคนญี่ปุ่นนะครับเวลาทำอุด้งถ้าจะให้อร่อยเขาจะไปเอาน้ำมาจากแหล่งต่างๆครับบางคนจะไปเอาน้ำจากยอดเขา
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
ไปเอาจากออนเซ็นหรือบ่อน้ำพุร้อน
ใช่ครับ
ของผมสูตรคนไทยครับผมเอาน้ำกะทิครับอันนี้ใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆนวดว่าเนื้อเข้ากันดีไหม
อัดอัดวางอัดใช่ไหมครับ
ไปดูท่าคุณมันมากเลยอ่ะโชว์หน่อยดีกว่าผมเห็นท่าคุณแล้วนะ นี่ครับจะรู้ได้ไงว่าแป้งได้หรือยังเห็นความเนียนไหม
อืมเนียนมาก
เนียนมากครับผมเดี๋ยวเราจะมารีดเป็นแผ่นเพื่อตัดเป็นเส้นอุด้งครับแต่ก่อนจะรีดเป็นแผ่นนะครับผมเอาแป้งมันโรยลงไป
อ๋อมันจะไม่ติด
แป้งมันเวลาไปลวกแล้วมันจะใสๆมันจะเคลือบด้านนอกของเส้นเราไว้แล้วให้ดูแบบเหมือนใสๆสวยๆน่าทานนะ
โอ้ ลึกซึ้งมีหลายอย่างมาก
มีเทคนิค
ครับ
ครับผมมีแตะแป้งนิดหนึ่งแล้วเราก็จะตัดเหมือนอุด้งเลย เดี๋ยวเราก็ไปลวกในน้ำเดือดๆก็ได้แล้วเส้นอุด้งทำเองกลัวเส้นติดกันเป็นก้อนใช่ไหมครับแกว่งน้ำให้น้ำวนอันนี้เป็นเทคนิคการทำขนมจีนพอน้ำวนปุ๊บคุณใส่เส้นลงไปเลย เส้นมันก็จะไหลไปตามน้ำจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อน
ใส่ไว้ประมาณกี่นาทีครับ
สักนาทีหนึ่งครับเพราะว่าความหนาครับ น่าจะได้แล้วครับผมก็จะไปพักไว้ในน้ำเย็นนะเป็นไงครับเหมือนอุด้งไหม
เหมือนเลยครับ
โอ้โห
มีความใสด้วย
ใช่จาก
เหมือนอุด้งเปี๊ยะเลย
แป้งมันที่เกาะด้านนอก เสร็จปั๊บเอาขึ้นเลยนะอย่าแช่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเส้นขาดหมดเส้นเละ
ครับ
พอเราเคี่ยวได้ที่นะครับจะเห็นว่าน้ำงวดลงไปแล้วอย่างเงี้ยเข้มข้นแล้วก็มาปรุงรสชาติครับผมใส่เต้าเจี้ยวลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับแค่นี้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยพอรสชาติออกจากวัตถุดิบล้วนๆเลยครับแค่นี้เองได้แล้ว
โอ้โห ทานมาก
อ่ะทำเสร็จแล้วคุณยังไม่รู้ชื่อเลยใช่ไหมคุณฟูจิยังไม่รู้ชื่อเลย
ใช่ครับ อยากรู้ชื่อ
เฉลยเลยครับอุด้งน้ำเงี้ยวจระเข้ครับ
อุด้งน้ำเงี้ยวจระเข้รสชาติเป็นยังไงครับน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเป็นอาหารเหนือของคนไทยครับ
อ๋อครับ
เขาจะทานกับขนมจีนวันนี้เอาน้ำเงี้ยวมาทานกับอุด้ง
อุด้งจุ่มด้วย
อุด้งจุ่มแบบชาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว
เกิดมาไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนอร่อยมาก ไม่เคยคิดครับผมกินอุด้งอาหารญี่ปุ่นไม่เคยคิดเลยว่ามันผสมกับความเผ็ดของอาหารไทยได้อร่อยมาก
ผมให้คุณฟูจิบรรยายก่อนว่าดอกงิ้วเหมือนอะไร
เหมือนเส้นเนื้อ เหมือนมัน
เหมือนเนื้อเปื่อย
เหมือนเนื้อเปื่อยมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อมันเป็นพืชนะ
ทีเด็ดของเราวันนี้เลย บ้องตัน
เข้มข้นกับรสชาติที่คุณบุ๊กผสมนะครับ
นั่นแหละ ครับผมเลยบอกครับว่า
อืม
เนื้อจระเข้เนี่ยคือผมเลือกเมนูนี้เพราะว่าผมชิมปุ๊บผมรู้สึกว่าจระเข้เนี่ยถ้าเอามาตุ๋นต้องอร่อยจากเนื้อสีขาวอ่ะเขาซึมรสของน้ำเงี้ยวของเราเข้าไปจนกลายเป็นสีชมพูไปเลยอ่ะ
อ่าครับ
คือมันเข้มข้นมากแล้วก็ยังเหนียวนุ่มอยู่อ่ะ แหละ เป็นไงครับ
อ๋อ
<laughs>
อร่อยอร่อยครับ
นั่นแหละครับคือตอนที่เราผัดจระเข้คุณเห็นไหมครับว่ามันจะมีน้ำออกมาเยอะ
ครับ
นั่นแหละครับน้ำหวานจากเนื้อจระเข้อะมันมาอยู่ในน้ำซุปเราครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแหละมันเลยมีทีเด็ดตรงนี้แหละคือรับรองว่าน้ำเนี่ยมันสดได้แบบไม่เบื่อ มาถึงเมนูคุณฟูจิบ้างดีกว่าวันนี้จะกะ
ใช่ครับ
คุณนี่ไม่ธรรมดานะ
<laughs> อะไรครับ
ไม่การที่คุณเอาน้ำปลามาใช้ครับ
อ่าฮะ
มันเปลี่ยนกลิ่นของอาหารไปมันเป็นอาหารญี่ปุ่นที่มีความเป็นไทยผสมอยู่อย่างชัดเจนเลยครับ
ครับผม
เจ๋งมาก มันอร่อยมาก มันเน้นรสชาติจากวัตถุดิบความหวานจากหอมใหญ่ความมันจากมันฝรั่งและแครอทเนี่ยให้รสแบบเหมือนเป็นน้ำฉ่ำๆเย็นๆอยู่
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะและที่สำคัญคือ มันมีรสของเนื้อจระเข้อีกแล้ว
เออมันแปลกไปอีกอย่างเนอะ อืมรสชาติ
อันนี้นุ่มมากเลย บอกได้เลยครับว่าเนื้อจระเข้แบบต้องบอกนะว่าเด็ด คุณเชื่อไหมว่ามันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากเมนู2 เมนูนี้อันนี้เปรี้ยวเผ็ดเค็มเป็นน้ำอันนี้หวานนะแต่พอกินด้วยกันแล้วมันอร่อย
ใช่ใช่ใช่ อยู่กันได้ญี่ปุ่นไทยเป็นความผูกพันระหว่างไทยญี่ปุ่นเลยเนาะ
ถูกต้องครับผมสุดยอดจริงจับมือหน่อยจับมือ โอ้โหแบบ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณฟูจิมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมเลยดีกว่าครับเราจะได้ทานกันต่อครับสวัสดีครับ
อะไรต่อครับ สวัสดีครับมาตาแหน
จะรีบลานิดนึงนะวันนี้เพราะว่านี้อร่อย
่ ขอกินครับ